ทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่าย มันเป็นประเด็นที่พูดถึงใน Facebook นะครับ มีคนโพสต์แล้วก็คนแชร์กันมากมายนะครับ หลายๆเพจ นะครับ เพจดังๆที่เป็น เพจแบบมีคนติดตามเยอะนะเห็นมีคนโพสต์ประเด็นนี้เยอะมากมายเลยครับ ทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่าย พอผมเห็น อันเนี้ยมันเป็น topic นะ มันเป็นกระทู้นะโผล่ขึ้นมาเนี่ย ผมในฐานะที่ดูตลาดออนไลน์เนี่ย ผมมอง ลึกเลยว่า สิ่งที่เขาโพสต์ขึ้นมาเนี่ย มันต้องมาจาก นักการตลาดของเซเว่น นะไม่ก็ทีมที่ปรึกษาหรือเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญแน่ๆนอนเลยว่า คือแค่โพสต์ประเด็นแค่นี้ทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่าย โอเคแน่นอนเป็นประเด็นยาวเลยโอ้โหคนแชร์คนโพสต์ก็เยอะมาก นะครับ ในฐานะที่ผมเป็น ทำงานด้านวิเคราะห์การตลาด นะครับ พอเห็นโพสต์แบบนี้ผมก็เลยแยกประเด็นออกมาได้เลยว่า มันต้องมีคน ที่ โอเคกับคำถามนี้กับคนที่ไม่โอเคกับคำถามนี้นะครับ ต้องมีคนบอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่มีสแกนจ่ายวะ ทำไมเปิดแอปธนาคารสแกนจ่ายไม่ได้วะ ทำไมไม่มี QR code สแกนจ่ายนะครับ หรือว่าไม่สามารถกดสแกนจ่ายแบบ แอปธนาคารได้นะครับ อีกมุมมองอีกคนนึง เขาจะบอกว่าเฮ้ยก็มันมีสแกนจ่ายไง มันมีสแกนจ่ายผ่าน True Money ถูกไหมผ่าน True Wallet นะแน่นอนมันต้องมีคน แตกประเด็นออกมาสองฝั่งแน่นอนนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเอ้ยมันก็ ไม่ใช่ ไอการคำว่าสแกนจ่ายมันคือต้องสแกนจ่ายผ่านธนาคาร ไอคนที่บอกสแกนจ่ายผ่าน True Money ได้ก็ต้องบอกว่าเอ้าก็สแกนจ่ายก็คือคำว่าสแกนจ่ายไง สแกนจ่ายเท่ากับสแกนจ่าย ไม่ว่าจะสแกนจ่ายผ่านทางอะไรมันก็คือสแกนจ่ายไง โอเคไหมมันก็ทำให้มันเป็นประเด็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีประเด็นเนี่ย คนที่เข้าเซเว่นบอกเลยว่ามันก็แทบจะ ผมไม่รู้ดิ 70-80% ของคนที่ใช้จ่าย หรือเปล่านะผมว่ามันก็คงประมาณนั้นแหละนะครับ เขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบของ True Wallet หรือว่า True Money อะไรพวกนี้ครับ เขาก็บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีการจ่ายผ่านระบบของ True Wallet ได้ นะครับพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้คนเห็นคอมเมนต์ต่างๆที่เขาแชร์กันที่เขาโพสต์กันนะครับ ว่าเฮ้ย อ๋อมันสแกนจ่ายได้แต่มันต้องผ่าน True Wallet เห็นไหมมีคนคอมเมนต์บอกว่าอ๋อมันลำบากอะนะโอ้มันลำบากอะมันต้องเติมเงินผ่าน ไอตัว True Money อะแล้วก็สแกนจ่าย True Wallet อะ บางคนก็ตั้งโพสต์อ่ะตอบโพสต์กันอีกว่าเอ้าก็ ถ้าคุณไม่สแกนเติมผ่าน True Money คุณก็ต้องไปกด ATM ไง แล้วมันยากกว่าไหมล่ะ เติมเงินผ่าน True Money ง่ายกว่าปะล่ะ นะมันมีประเด็นแตกมาเพียบเลย แค่มีพวกเพจดังๆหรือคน ดังๆโพสต์แล้วก็แชร์เรื่องประเด็นนี้มาแค่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ถูกไหมถามว่าต้องลงทุนอะไรบ้างเนี่ย แค่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่ตั้งประเด็นที่ทำให้รู้สึกว่ามันมี1กับ2มันมีขาวกับดำนะแล้วมันเป็นคำถามที่แบบว่าไม่มีเสีย ถูกไหม ไม่มีเสียหายในคำถามเลย นะครับมันมีแต่ข้อสังเกตกับข้อสงสัย นะครับ มันไม่ได้มีเรื่องส่งเสียไม่มีเรื่องส่งแบบ เรื่องเสียในคำถามนี้เลยนะครับมีแค่เรื่องกับเรื่องสงสัย ว่าทำไม เพราะว่าเขาเปิดประเด็นว่าทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่าย เขาไม่ได้ถามว่าทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่ายผ่านธนาคาร โอเคถ้าเขาพูดว่าทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่ายผ่านธนาคาร มันก็จะเป็นคำถามแบบปิดเลย เพราะว่ามันไม่มีสแกนจ่ายผ่านธนาคารอยู่แล้ว แต่คราวนี้เขาถามทำไมเซเว่นถึงไม่มีสแกนจ่ายผ่าน จุดๆๆไม่มีบอก นะเห็นไหมมันก็เลยแตกเป็นสองฝั่งทันทีเลย นะครับคนที่บอกอ้าวก็สแกนจ่ายได้ไงผ่าน True Money ไง อีกคนบอกมันไม่ใช่ การสแกนจ่ายมันคือต้องการจ่ายผ่านธนาคาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์จากคำถามนี้ก็คือเซเว่นเอง เพราะคนไม่รู้จาก True Money คนไม่รู้จัก True Wallet คนที่ไปเซเว่นเราคิดว่ามันสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้ไม่เคยพกเงินสดไปอ้าวสุดท้ายต้องไปกดหน้า ATM แล้วก็มาจ่ายที สังเกตดีครับว่า หลังๆเนี่ยเซเว่นเนี่ยที่ผมสังเกตนะไม่มีตู้ ATM อยู่หน้าเซเว่นที่ผมสังเกตนะหลังๆไม่มีตู้ ATM อยู่หน้าเซเว่น เพราะว่าคนก็เริ่มใช้สังคมไร้เงินสดเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับเขาก็ต้อง เอาเงินจากธนาคารไปใส่ True Money ก็แค่นั้นเอง ผมว่ามันสำหรับผมเองนะ มันก็ง่ายกว่าการที่เราจะไป กดจากตู้ ATM ต่อคิวอะไรทั้งหนากว่าจะกด 1 2 3 4 นะครับยกเว้นตู้ที่แบบไม่ต้องใช้บัตรสแกน QR code อย่างออมสินอย่างเงี้ยง่ายดีนะครับ เราต้องไม่ต้องถือเงินทอนไม่ต้องถืออะไรให้มันยุ่งวุ่นวายถูกไหมครับ ผมว่าคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่สำหรับผมที่เป็นนักการตลาดเนี่ยผมบอกเป็นคำถามที่โหสุดยอดมากเลยว่ะ มันเป็นคำถามที่ดีมากๆเลย นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาวิเคราะห์กันขนาดไหนนะถึงตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นกระแสนะครับมันเป็นไวรัลนะเป็นไวรัลเลยนะครับ viral topic ขึ้นมานะครับว่าให้มันเป็น คนรู้จัก True Wallet มากขึ้นให้รู้จัก True Money มากขึ้น ทำให้รู้จักว่า ไม่ต้องไปกด ATM ให้คนฉุกคิดขึ้นมานะครับมันมีอะไรแบบหลายๆอย่างนะครับที่มันเป็น ข้อดีนะครับ ทำให้เซเว่น คนไปเซเว่นรู้จักนั่นนี่นั่นมากขึ้น ฉุกคิดมากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วแต่นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ผมก็พูดในมุมมองของผมเองนะที่ผมเป็นคนที่แบบ ชอบเห็นอะไรแล้วก็จะวิเคราะห์ก่อน นะครับพอมีคนพูด1 2ขาวดำเถียงกันนะครับผมก็จะวิเคราะห์ก่อนเลยว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เขาพูดกันเนี่ยมัน ข้างในลึกซึ้งในคำของแต่ละคำอ่ะมันมีอะไรแฝงอยู่ข้างในหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดของผมเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืม โหลด True Money มาด้วยนะครับเพื่อจะจ่ายกันในเซเว่นเพราะเขาไม่มีสแกนจ่ายธนาคารนะครับผมไม่ได้เป็นแฟนตัวยงเซเว่นหรือว่าได้รับสปอนเซอร์จากเซเว่นอะไรนะครับนี่ผมพูดในเชิงวิเคราะห์เฉยๆนะครับ